การปกครองสงฆ์มันก็มีระเบียบของทางสงฆ์เขาอยู่เหมือนกันใช่ไหม ก็เป็นการบริหารของเจ้าคณะเขตเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอะไรเขาอยู่
เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจไล่รัฐบาลก็ดาวไปม็อบที่มาชุมนุมบนท้องถนนก็หายไปสังเกตไหมฮะ ในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดี เรื่องนี้อยู่ที่ความแม่นยำในยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองถ้าแม่นยำก็เดินหน้าไปให้สุดประเทศจะรอดในยามที่เกิดสงครามสภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำราคาน้ำมันจะแพง นะครับ ของแพง ค่าแรงถูก จะหายไปนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องของหมอปลานะฮะบางคนถามผมเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไหม แต่วิธีการดูก็คือว่าตอนนี้เรื่องของการเมืองกลับหายไปแต่เรื่องของหมอปลาและแตงโมกลับมาดังอีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็น ที่ถูกจับตามองนำเสนอมาหลายวันนะฮะประเด็นที่น่าสนใจคืออนาคตหมอปลาจะเป็นอย่างไรไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ก็ได้สั่งการไปแล้วล่ะให้ในส่วนของ รัฐมนตรีสำนักนายกแล้วก็ในส่วนของสำนักพุทธ นะได้ไปติดตามในเรื่องเหล่านี้กำชับเพราะว่าการปกครองสงฆ์มันก็มีระเบียบของทางสงฆ์เขาอยู่เหมือนกันใช่ไหม ก็เป็นการบริหารของเจ้าคณะเขตเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอะไรเขาอยู่ของท่านอยู่นะ เราก็ต้องเข้าไปดูแลใช่ไหมเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนของเรานี่แหละประชาชนนี่แหละ นะ อย่าไปทำให้ท่านเสียหายแต่ถ้าท่านทำเสียหายของท่านเอง ก็ต้องช่วยกัน แจ้งมานะ เพื่อจะเข้ารับไปตรวจสอบแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการนะซึ่งก็มีราชเถรสมาคมดูแลตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะ พระก็มีการปกครองของพระของสงฆ์อยู่เช่นเดียวกันนะครับ
บุคคลเป็นบุคคลไปแต่ความเชื่อความศรัทธาที่ยังคงมีมาแต่อดีต นะครับ จนเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็มีมาแต่อดีตกาลนะครับว่า คนอวดอุตริเท่านั้นงั้นแสดงว่ามันมีเรื่องความศรัทธามีเรื่องความจริง มีอยู่ใน สิ่งที่ เกิดขึ้นมาในอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะไปทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้วมาบอกว่าจะบริหารจัดการศาสนาของเราที่มีมา 2,500 ปี ผมคิดว่าไม่ถูก ผมคิดว่าไม่ถูก
แต่ละเคสแต่ละกรณีนี้ทางสำนักพุทธน่าจะมีการชี้แจงให้รวดเร็ว
ไม่ใช่ครับบางครั้งเนี่ยเราชี้แจงเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นโลกยุคอะไรโลกยุคของการสื่อสารที่ค่อนข้างมีจำนวนมากเราไม่อยากเห็นความแตกแยกของความคิดเห็นความแตกแยกในสังคมมีมากกว่านี้บางครั้งผมตัวผมเองเป็นฆราวาสพูดมากไปนะครับก็เท่ากับว่าฆราวาสมาวิเคราะห์วิจารณ์ซะเอง ซึ่งผมคิดว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ถูกต้องหรอกครับ นะครับเราต้องให้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันปรากฏในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเนี่ยพระที่ ไม่ดี 2,500 ปีพระพุทธเจ้าถึงตั้งไงครับว่าปาราชิกสี่ แสดงว่ามันมีตั้งแต่อดีตกาลมันไม่ใช่ว่ามีแค่ปัจจุบัน ถ้ามันมีแค่ปัจจุบันเนี่ยพระพุทธเจ้าคงไม่ตั้งหรอกครับ ปาราชิก สี่ ที่มีขึ้นเพราะฉะนั้นมันต้องมีมาแต่อดีตกาลแล้วที่มันมีมารมี ผู้ที่ไม่หลุดพ้นเป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรไม่สามารถที่จะบรรพชาได้ก็คือปาราชิกสี่ เขาเรียกว่าบุคคลที่ไม่มีทางหลุดพ้นหรือบุคคลที่ไม่สามารถแก้ไขได้ไม่มีตั้งแต่ 2,500 ปีแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งมีครับ
หมอปลาจะต้องหยุดพฤติกรรมแบบนี้ นะครับ แล้วก็สร้างบรรทัดฐานให้เป็นเยี่ยงอย่าง ไม่ให้บุคคลอื่น ที่ลิอาจทำเหมือนหมอปลา นะครับ คุณจะสร้างคอนเทนต์ในการทำมาหาได้อย่างไรก็แล้วแต่ แต่การที่คุณเหยียบย่ำพระพุทธศาสนา ย่ำยีความเลื่อมใสศรัทธานะครับ เราออกมาเพื่อปกป้องพ่อแม่ครูอาจารย์ ออกมาเพื่อปกป้อง พุทธศาสนา ให้คงไว้นะครับ ให้ลูกให้หลานเราสืบทอดไป
วันนี้ผมจึงมาร้องเพื่อ ให้ ผู้บังคับการกองปราบปรามโปรดตรวจสอบ ใน 4-5 ประเด็นที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ ประเด็นที่ 1 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น คณะของหมอปลามีจำนวนกี่คน ที่ชัดเจน ที่ไลฟ์ มีกี่คน ประเด็นที่ 2 ที่ผมจะเรียกร้องก็คือให้ผู้บังคับการกองปราบปรามดำเนินการตรวจสอบก็คือในเรื่องของกรณีเจ้าหน้าที่ทางราชการไม่ว่าตำรวจ ไม่ว่านายอำเภอ ไม่ว่าผอ.ศาสนาผอ.สำนักพุทธ ของจังหวัด ได้เดินทางเข้าไปกับหมอปลาหนึ่งได้ หมอปลาได้แจ้งล่วงหน้าก่อนหรือไม่ ประเด็นที่ 2 ในระหว่างที่หมอปลาตรวจสอบและมี คณะอยู่หลายคน ได้กระทำการที่จาบจ้วง ไม่สุภาพหรืออะไรก็ตาม ทำไมเจ้าหน้าที่เหล่านี้ไม่ว่าตำรวจในอำเภอหรือผอ.สำนักพุทธ ไม่ดำเนินการให้มันเป็นในลักษณะที่ รอมชอม ละเมียดละไมมากกว่านี้ ซึ่งการกระทำเหล่านั้นอยู่ในข่ายของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ประเด็นที่3กรณีของภรรยาของหมอปลากล่าวว่า มีร้อยตำรวจเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ให้การ สนับสนุนหรือโทรมาให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ หรือ ไปดูแลความสงบเรียบร้อยนั้น ก็ต้องถามกลับไปว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามีหน้าที่อะไร ที่ไปช่วยไปเสริม เกี่ยวกับการทำงานของหมอปลา ข้อที่4ถามกลับไปว่าหมอปลาและคณะมีอำนาจและหน้าที่อะไรในการเข้าไปตรวจสอบสถานที่ต่างๆของวัด
ตอนนี้ก็เชิงปรากฏการณ์พี่ศรีสุวรรณจรรยานะฮะก็ไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยา การทุจริตนะครับเอาผิดกับนายอำเภอนะครับเอาผิดกับผู้อำนวยการสำนักพุทธที่อยู่ในจังหวัด สกลนครหรือศรีสะเกษนะฮะที่เกิดเหตุที่วัดนะฮะมาเข้าไปดำเนินคดีนะครับให้ปปช.สอบสวนเรื่องนี้ ในขณะที่ คนของพลังประชารัฐคือฝั่งของรัฐบาลนะครับอนุชารัฐมนตรีที่รับผิดชอบคือ สำนักนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบสำนักพุทธก็ให้ดำเนินคดีนะครับกับ ทางหมอปลาพร้อมพวกนะครับในขณะที่ทางคนที่เกี่ยวข้องคือสนธิยานะก็ไปร้องต่อตำรวจกองปราบปราม ก่อนหน้านี้ นะครับกลุ่มชาวพุทธในพื้นที่เขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับเอา4ข้อหาหนัก กับหมอปลาเลยทีเดียว 4 ข้อหานะครับที่หมอปลาต้องเผชิญนะครับไม่ใช่เฉพาะหมอปลาพร้อมกับพวกทนายความทราบว่าโดนหมด นะครับนักข่าวโดนหมดหลังจากที่สมาคมชาวยโสธรสภา วัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ชมรมพระพุทธศาสนาจังหวัดยโสธร และยุวพุทธิกะสมาคมนะครับสมาคมยโสธรเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสภ.ป่าติ้ว จังหวัดยโสธรเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับหมอปลาหรือนายจีรพันธ์เพชรยาวกับพวกเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับหลวงปู่ นะครับ ซึ่งล่าสุดนาย รัต พิธินะฮะกรรมการสมาคมชาวยโสธรพร้อมทนายความและชาวบ้านอำเภอป่าติ้ว นะครับได้เดินทางไปพบร้อยตำรวจเอกคารินนะครับร้อยเวรสภ.ป่าติ้วเพื่อแสดงแจ้งความดำเนินคดีกับหมอปลาพร้อมกับพวกประกอบด้วยนะข้อหา 1. นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ 2. ใส่ความพระสงฆ์ให้เสื่อมเสียก่อให้เกิดความแตกแยกตามพรบสงฆ์ พุทธศักราช 2505 มาตรา 44 นะครับตรี 3. อ้างยี่ซ่องโจร 4. ร่วมกันพยาน นำทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จนะครับทั้งนี้สมาคมชาวยโสธรพร้อมทนายความยังได้นำหลักฐานคลิปวิดีโอการไลฟ์สดของหมอปลา และการเผยแพร่ตามสื่อออนไลน์ต่างๆในวันเกิดเหตุให้กับตำรวจเพื่อประกอบการดำเนินคดีด้วยพร้อมยืนยันว่าการดำเนินการจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับเพื่อเป็นมาตรฐานให้กับพุทธศาสนา ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางรัฐบาลก็ให้ดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับส่วนเรื่องของการปกป้องพุทธศาสนานั้นรัฐบาลก็มีอยู่แล้วนะครับผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะตอนนี้หมอปลาโดนหนัก นะครับไม่ใช่หมอปลานะคนเดียวนะทนายความก็ต้องโดนด้วยสภาทนายความก็สอบ นายอำเภอนะครับ ผู้อำนวยการสำนักพุทธนะครับก็ปรากฏว่าถูกร้องที่ปปช. สื่อมวลชนถูกปลดออกและไล่ออก นะครับในขณะที่กสทช.ยังไม่มีท่าทีอะไรนะครับหลังจากที่มีการปลดออกและไล่ออกผู้สื่อข่าว นะครับให้พักงานเนี่ย เกมนี้มันเป็นยังไงนะฮะอนาคตหมอปลาจะเป็นยังไง เกมนี้เนี่ยนะครับถ้า ทำได้หุ้นส่วนผมเคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ว่าจับตามองให้ดีหมอปลาเดินเกมการเมืองแบบนี้เดินแบบนี้ในกรณีหมอปลาคอยดูให้ดีแล้วกันดูจุดจบของหมอปลาจะเป็นยังไงสุดท้ายจะเจอดีในสุดเพราะการกระทำของหมอปลามันผิดกฎหมาย นะครับเขาก็โดนไปแล้วหลายคดีนะฮะคราวนี้โดนหนักๆทนายความไปทำรายการทีวีทำอีเวนต์ร่วมกันกับเขาเนี่ย สิ่งที่ตามมาตอนนี้โดนแจ้งข้อกล่าวหาหมดสภาทนายความก็ตั้งกรรมการสอบสวนจะถอนใบอนุญาต นะเรื่องนี้กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ทำไมทราบไหมฮะ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ตั้งแต่ต้น นะครับว่าเรื่องของหมอปลาเนี่ยจับตามองให้ดีแล้วกันมีเรื่องแน่ๆตอนนี้ก็มีเรื่องแล้วนะครับสิ่งที่ตามมาที่เราเห็นก็คือว่า จากคดีที่โดนข้อกล่าวหามันไม่ใช่โดนข้อกล่าวหาเฉพาะหมอปลา นะพร้อมกับพวกเนี่ย ทราบว่ามีสื่อมวลชนที่ไปที่เกิดเหตุและเป็นผู้ดำเนินรายการถูกดำเนินคดีด้วย นะครับทนายความไม่ต้องถามโดนด้วยร่วมกันเลย คดีนี้ยอมความได้ไหมจำได้ไหมผมเคยเรียนหุ้นส่วนว่าคดีนี้มันยอมความไม่ได้ยังไงก็ต้องเดิน ยังไงก็ต้องเดิน ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองคดีนี้มันดียังไงคดีนี้มันจะมาคู่กับอะไรมาคู่กับ คดีแตงโมคดีแตงโมเริ่มดาวคดีนี้มาแทน นะครับมาเริ่มตีคู่กันไป สิ่งที่หายไปคือเรื่องข่าวของการเมือง เรื่องบุกเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ดาวไป นะครับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจไล่รัฐบาลก็ดาวไปม็อบที่มาชุมนุมบนท้องถนนก็หายไปสังเกตไหมฮะ ในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดี เรื่องนี้อยู่ที่ความแม่นยำในยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองถ้าแม่นยำก็เดินหน้าไปให้สุดประเทศจะรอดในยามที่เกิดสงครามสภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำราคาน้ำมันจะแพง นะครับ ของแพง ค่าแรงถูก จะหายไปนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องของหมอปลานะฮะบางคนถามผมเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไหม แต่วิธีการดูก็คือว่าตอนนี้เรื่องของการเมืองกลับหายไปแต่เรื่องของหมอปลาและแตงโมกลับมาดังอีกรอบหนึ่งขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานแสน
ม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติ
จงแส่สองชาติไทย
รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน